นะ ใส่หม้อ ใส่ไหปลาแดกน่ะนะ ไปหมักไว้ จนมันกลายเป็นปลาแดกน่ะ จนกลายเป็นปลาแดกแตงโมน่ะแหม เอามาย่าง บัดนี้ห่อใบตองย่างแซ่บแซ่บ เอาข้าวจ้ำ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยู่บ้านลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มีไหปลาแดกบ่ ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บแซ่บ เคยกินบ่ นี่เด้ แล้วล่ะนี่เด้ แตงโม แกะใส่กล่องเรียบร้อย สิโม้เว้าเรื่องปลาแดก คันมีเรื่องเว้าแต่ละมื้อนะ แต่ละมื้อมีเรื่องเว้า มีเรื่องโม้จะได้เดี๋ยวนี้ค่ะ แต่ละมื้อก็มีแต่เรื่องโม้เรื่องเว้าให้ฟัง เมื่อวานก็เว้าเรื่องกันรับจ้างลอกปอ มื้อนี้เว้าเรื่องเฮ็ดปลาแดก เคยบ่ เคยบ่พี่แจม เคยบ่ อันพี่แหลม อยู่บ้านเฮาน่ะแม่เนาะ พี่ลำพึง สวัสดีค่ะ พี่ลำพึง พี่ลำพึงขอบคุณนะคะ มดงามแดงดีจ้า จากพี่ตัวเล็ก พี่แหลมก็มดงาม สวัสดีค่ะ ป้าแจ่มบอกสู้ๆ พี่กินข้าวคำใหญ่ <laughs> ใช่ พี่ตัวเล็กคำใหญ่แล้วก็น่าอร่อย เรื่องของเรื่องคือน่าอร่อยมากเวลากินน่ะ แข้วว่องติ แม่น แม่น ใส่หล่าแข้วว่อง <laughs> แข้วว่องแล้วก็แข้วบ่แข็งแรงพร้อม แข้วว่องแข้วบ่แข็งแรงพร้อมเด้เดี๋ยวนี้ค่ะ ตั้งแต่คลอดลูกมาน่ะ แข้วผุแข้วพังหมด กินแตงโมกันนะคะพี่ๆ แตงโมกรอบ จะบอกว่าหวานก็ไม่หวาน พี่แจมอยู่บ้านเจ้ามีไหปลาแดกบ่ เจ้าเอาเปลือกหมากโมเด้อนี่ เปลือกหมากโมที่มีอันขาวๆเนี่ย เนี่ย ที่มีอันขาวๆเนี่ย แช่ใส่ไหปลาแดกไว้เด้อ พอมันเป็นเจ้าไปห่อใบตองย่าง ไปจ้ำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อป้าแจม ผู้ใดอยากกินลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดมีไหปลาแดก หรือว่าจะเอาหมักน้ำปลาแดกไว้ก็ได้ ว่าแล้วก็จะเฮ็ดให้เบิ่งนะ เอาน้ำปลาแดกนะเนาะ ป้าแจมบอกอยากกิน พี่ตัวเล็กบอกพี่ลำพึงจ้า พี่แรมก็พี่ลำพึง ซาร่าดีจ้าจากพี่ตัวเล็ก พี่แจมบอกอยากกินแตงโมมาเด้อ มาเด้อ แตงโมอร่อยอร่อย มามามา มากินด้วยกัน อีก 4 นาทีน้องจะลงไลฟ์นะคะ พี่ๆจะไลฟ์ 30 นาทีนะคะ ตอนนี้ 26 แล้ว ไลฟ์แค่ 30 พอ พี่ลำพึงบอกตัวเล็กดีจ้า ยายแลมดีจ้า น้องตุ้ย น้องตุ้ยเกษตรบ้านสวน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ เข้ามาทักทายกัน ขอบคุณนะครับผม พี่ลำพึงก็ตุ้ยตุ้ยเปล่า น้องตุ้ยก็สวัสดีพี่สะใภ้น่าน สวัสดีครับน้องตุ้ย ว่าไปอีกละว่าซั่น พี่แจมว่า สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะคะ น้องตุ้ยสวัสดีค่ะ ยายแลม อีหลี พี่แจมอีหลี เจ้าลองเฮ็ดเบิ่ง เจ้าเอาน้ำปลาแดกที่ต้มแล้วก็ได้ หรือน้ำปลาแดกอิหยังก็ได้ เจ้าแช่ไว้เด้อ เจ้าแช่ให้ท่วมเด้อ เจ้าถิ่มไว้ประมาณจัก คือเจ้าไปจอบเบิ่งก็ได้ว่ามันเป็นหรือยังน่ะ คือปลาแดกบ้านเฮามันเป็นหรือยังน่ะ ถ้ามันเป็นเด้อ เจ้าเอามาห่อใบตองอะ ห่อใบตองแล้วก็ย่างไฟเด้อ แซ่บแซ่บ <laughs> บ่ต้องห่อใบตองก็ได้ ย่างอยู่เทิงไอ้ เอาอันนี้ไปย่าง แซ่บ แซ่บอีหลี น้องตุ้ยแป๊บนึงนะ ถ้าใส่เลย ใส่เสื้อเกราะให้เลย มันจะหลุดออกไหม ขอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ สวัสดีทุกท่านครับผม จากน้องตุ้ยนะครับ ทุกท่านฝากจับไม้จับมือกันเด้อ ที่ผ่าน ที่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็รู้จักกันแล้วเนาะ พวกเราก็มีแต่รุ่นเก่ากันนะคะ น้องตุ้ยจากพี่แรม น้องตุ้ยก็ยายแรมครับ สาระบอกล่งๆ สั่นว่าสั่น อีก 3 นาที อีก 3 นาทีสาระ ลงอยู่ เพราะว่าข่อยขึ้นแค่ 30 นาที บางหันข่อยตกเวที